สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ด มาพ้อกันในช่วงบ่ายครับ ทีมงานห้องของเรา ถอดฟันถอดหยัง จิบท้องไปเลยงามเข้าห้องน้ำ แดดไหลพี่น้องเอ้ย โคตรว่าแดด ต้าวเบิร์ดก็ได้ตัดปัญหา เนี่ยปลั๊กไฟ มานอน <laughs> ข้างปลั๊กไฟเลย ปูนอาจารย์ อาจารย์นอนข้างคุณอาจารย์ แดดไหลครับย่างไปไทยย่างไปไทยบ่ได้พี่น้องขอไปไหล เวทีเฮาแล้วแล้วมาบัดนี้บัดนี้ขึ้นฉากแล้วยังแต่ติดไฟครับ ยังแต่ติดไฟพี่น้อง ช่วงบ่ายๆครับแดดโอ้ยร้อนแดดร้อนมากเลยพี่น้อง แดดเข้าคันฮ้อนฮ้อนแรง แดดแดดแต่ว่าลมครับลมอยู่เดะ ไม่ไม่ไปเดี๋ยวใครในแต่ลมครับ ได้นอนญ้อนลมนี่แหละเดี๋ยวนี้ มาอาศัยใต้กกไม้นอนกับช้างกับ อานุกี้แหละต้าวเบิร์ดก็ได้ อาศัยนอน น้ำแข็งก็ละลายแป๊บเดียวพี่น้อง เดี๋ยวอีหลี ขายหยังน้อขายลอตเตอรี่ พี่น้อง เมฆก็ไปไวอยู่ครับ อั่น ว่าแม่นเจ้าของโหลดคลิปแล้วล่ะแหม คลิปถ่ายมื้อเช้านี่ล่ะ คลิปตั้งแต่ อั่น เวทีบ่ทันแล้วพู้น เฮ็ดจั่งใดตื่นขึ้นมาบางอย่างนี่มันว่าได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันบ่โหลดให้ครับ มัน มัน ผมปิดหน้าจอไว้มันก็เลยบ่โหลดให้ เปิดหน้าจอขึ้นมามันก็เลยกำลังโหลด <laughs> คลิปพี่น้อง คลิปตั้งแต่เวทีบ่ทันแล้วพู้นล่ะ แล้วก็สัญ สัญญาณบ่ค่อยดีครับอยู่นี่ คลื่น คลื่น เอ ไอ เอส บ่ค่อยดี โหลดคลิปแบบนั่นแหน่จักหน่อย ต้องได้ ต้องได้กระตุกอยู่เรื่อยนะ จารย์ดิน จารย์ไพจิตรตื่นแล้ว ตื่นแล้วก็หา เติมกำลังครับ เติมกำลังหากินข้าวกินข้าว สู้ครับ ทีมงานเราสู้บ่ถอยอยู่แล้ว บ่เคยย้านครับ สู้จนถึงที่สุด พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วผู้ใดมาบ่ได้ ผู้ใดมาบ่ได้ ผู้ใดนอนเบิ่งอยู่บ้านนอน ซื้อบัตรแค่ร้อยห้าสิบห้าบาทเบิ่งได้ตลอดชีวิต เบิ่งได้ตลอดชีวิต เบิ่งยามใดก็เปิดเบิ่ง คิดอยากเบิ่งสาวน้อยยามใดคิดฮอดสาวน้อยก็เปิดเบิ่งนอนขาขึ้นห้างเซย นอนในห้องแอร์ จิบเบียร์เย็นเย็นเปิดใส่ตู้ใหญ่ใหญ่แหน่จักหน่อย โบ้ย บึ้มบั้มบึ้มบั้ม ม่วนกุ๊บ ฟ้อนแม่นผู้เดียวอยู่ในห้องพู้นม่วนครับพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่จำเป็นต้อง ไปเที่ยวหน้าร้านก็ได้ หรือผู้ใดอยากมาหน้าร้านก็แฮ่งดี สัมผัสบรรยากาศสดสด อยู่นี่ครับมื้อนี้เราเล่นอยู่พระประแดงอาเขต เด้ สามแยกพระประแดงอาเขต หม้อง <laughs> ออกมาสิหัวหม้อง หม้องส้งผมแตกเป้า <laughs> โอ้ย บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิจำผมได้บ่ ผมสิพยายามบ่ย่างไปไสมื้อนี้ จักหน่อยร้านค้าร้านขายเขาเจ้ามาตั้งของนี่ เดี๋ยวเพิ่นสิจื่อผมได้นะ หม้องผมขี่รถบัมเด้อหม้องเนี่ย ขี่รถบัมแล้วส้งขาดดากเนี่ย หม้องนี้แหละครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้แหละ ลุกไปไสบ่ได้ครับ มันร้อน มันแดดซะเหลือเกิน แต่ก็อยากถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ความเคลื่อนไหวเราฮอดไสแล้ว เวทีเราตั้งฮอดไสจั่งซี้พี่น้องก็สิได้ติดตามนำ พี่น้องก็สิได้แบบว่าแบบเหมือน เหมือนได้ เหมือนได้ไปด้วยกับวงนะ ผมก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องอะมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะ ผมกำลังพยายามเฮ็ดอยู่ให้พี่น้องมีความรู้สึกแบบว่า ได้ไปกับวงด้วยนะ รู้ทุกสถานการณ์จั่งซี้แหม ทันทุกสถานการณ์ ที่เป็นเรื่องราวดีดี ต่อไปนี้ผมสิบ่ถ่ายแบบอันใดที่เป็นบ่ดีต่อ ต่อวงก็คือ อ่า จะ จะบ่ ผมจะบ่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้วบัดนี้ คือจั่งอย่างเช่น อย่างเช่น อ่า คานไฟหักหรืออุบัติเหตุต่างต่างจั่งซี้ มันสิเป็นผลลบต่อวงตั่ว ผมว่า นะ ก็เลยว่าเราสิถ่ายแต่เรื่องราวดีดีเอา แบบเหตุการณ์ปัจจุบันแล้วก็เรื่องราวปกติ แต่ว่าเหตุการณ์ที่แบบว่า ยกตัวอย่างเช่น คานไฟหัก เอ่อ อิหยัง สายไฟไหม้ อิหยังประมาณนี้ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างซื่อซื่อบ่ ซึ่งมัน มันก็บ่ได้เกิดขึ้นดอก ยกตัวอย่าง ซึ่งมันเป็นเรื่องราวครับ มันมีผลลบ ลงไปมันได้ยอดไลก์อยู่ แต่ว่าก็ ผลตอบรับคอมเมนต์ออกมาก็คือมันเป็น มันเป็นคอมเมนต์ผลลบแหม ผลลบต่อวงแหม มันอาจจะบ่เป็นผลลบต่อผมดอก แต่ว่ามันเป็นผลลบต่อวงนะ ผมก็จักสิถ่ายไปเฮ็ดหยัง คันเป็นผลลบต่อวงอะ เดี๋ยวผมสิถูกร้าย แล้วก็ มันก็ต้อง เราก็ต้องมีจรรยาบรรณในการถ่ายคลิปจักหน่อย ถ่ายคลิปให้คนด่าผู้อื่นมันก็ มันก็บ่แม่น อันนี้มานอนคิดอยู่ครับ ผมก็เลยมานอนคิดแล้วคิดอีกอยู่ คันถ่ายคลิปแล้วผู้อื่นเดือดร้อนก็ ก็บ่สมควรสิถ่าย ประมาณนั้น คันถ่ายคลิปแล้วผู้อื่นบ่เดือดร้อน เจ้าของบ่เดือดร้อนจั่งซี้ก็ถ่ายไป คนเบิ่งก็มีความสุขจั่งซี้ เนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจ แต่ผมก็ถ่ายเบิ่งสถานการณ์ให้เบิ่งคุมื้อนั่นล่ะ แดดแรงพี่น้องคลิปนี้ขอประทานอภัยที่มันลุกไปไสบ่ได้อีหลี แต่ว่าอยากถ่ายให้พี่น้องเห็นความเคลื่อนไหวอะ อยากถ่ายให้พี่น้องเห็นความเคลื่อนไหวอีหลี ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องต้าวเบิร์ดเนี่ยครับ พี่น้องผู้ใดได้ อั่น เพิ่งเข้ามาเบิ่งใหม่ หรือว่าเป็น เอฟ ซี เอ่อ เอฟ ซี อั่นหมอลำนั่นหมอลำนี่นางเอกพระเอกเรา ซึ่งเขามาเห็นจั่งซี้กดกดติดตามให้ต้าวเบิร์ดนำแหน่ครับเล็กเล็กน้อยน้อย กดติดตามซื่อซื่อบ่เป็นหยังดอก พี่น้องอาจจะได้บุญสุนทานเด้กดติดตามผมพี่น้องทำบุญกับ เด็กน้อยผู้ตาดำดำผู้ตาฮักตาฮักผู้อพอเอแปะผู้น่าสงสารผู้นี้ สนุกว่า พี่น้องทำบุญ ส่ำพี่น้องได้ทำบุญแล้วพี่น้องกดติดตามให้ผมมา ทำบุญหยังว่าติทำบุญให้ ให้คนมีรายได้ไหมครับ ให้คนหาเงินได้ให้คนมีรายได้หาเลี้ยงเจ้าของหาเลี้ยงครอบครัวได้ พี่น้องก็ได้บุญแล้วส่ำนี้ขนาดบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนะครับนี่ นั่งอยู่บ้านนี่กดโทรศัพท์ขึ้นมาเข้า YouTube มากดคำว่าติดตามนี่ช่องต้าวเบิร์ดเนี่ย หรือว่า หรือว่าติดตามช่องผู้อื่นในวงสาวน้อยซี้บ่แม่นต้าวเบิร์ดแต่ว่าเป็นผู้อื่นซี้ พี่น้องก็ได้บุญแล้ว ก็คือพี่น้องช่วยสนับสนุน ให้ซุมเราได้ ทำมาหากินได้สร้างรายได้ทางทางช่องทางนี้อีกช่องทางหนึ่งจั่งซี้ พี่น้องก็ได้บุญแล้ว สาธุสาธุสาธุ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้เราสิไว้ส่ำนี้ซะก่อน จั่งมาพ้อกันพู้นล่ะบัดนี้ช่วงพู้นล่ะช่วงเช็กซาวด์ช่วงแลงแลงพู้นล่ะครับบัดนี้ ช่วงช่วงเราไปได้มาได้ซะก่อน โอเคครับสวัสดีครับผม
ท้ายคลิปนี้ครับนุ่มโจขอฝากงานสาวน้อยออนทัวร์ครับพบกับโชว์ไม้โชว์กองเย้าโชว์เม็ดเล่ก่อนล่ำมวลมวลย้อนยุคครับนี่ รับชมสี่วันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทเท่านั้นครับเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ครับอ่าสี่มือเต็มๆเลยพี่น้องครับรับชมสี่คืนเฉลี่ยมือละสามสิบแปดบาทเท่านั้นครับเนี่ย อ่า สาวน้อยเพชรแพงเรียนยุไสครับในการออนทัวร์ อ่านี่ครับหรือพี่น้องไปเมืองหนาเวทีก็ได้ผู้ซับบอสามารถสะดวกไปหนาเวทีครับเมืองในที นะครับออนไลน์บัตรร้อยห้าสิบห้าบาทยี่สิบหกนี่ครับนี่เขาเรียนอยู่หมอชิตสองครับยี่สิบเจ็ดเล่นอยู่ที่สามแยกพระประแดงพระประแดงอาเขตครับยี่สิบแปดพฤษภาคมเจอกันที่สนามข้างปั๊มปตทหนองกลางป่าชลบุรีเดินไปน้องวันเสาร์เด้อพ้อกันอยู่ข้างปั๊มปตทหนองกลางป่าชลบุรีครับ ยี่สิบเก้าหลังเคหะแหลมฉบังชลบุรีสามสิบทีมงานเฮาทายงานรวมแกมมี่ครับสามสิบเอ็ดว่างหนึ่งว่างครับสองมินิคอนเสิร์ตอยู่ลานอาหารอีสานลำเพิ่นครับเต่าปุ่นกทมสามเรียนอยู่วัด วัดหนองปือตำบลบึงครับ ตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันเสาร์ที่สี่พ่อกันอยู่สนามข้างโรงงานปวก เอล จี ครับสนามข้างสนามโรงงาน แอล จี ปลวกแดงระยองครับแสดงพระบุญครับแสดงยันพระบิณฑบาตครับวันที่ห้าเล่นอยู่ซอยวัดอุทัยพระรามเก้า อ่า เนี่ยครับ แล้วก็วันที่หกด้วยพี่น้องวันที่หกพอกันอยู่ตำนานอีสานพระรามสามครับ อ่าลำเพิ่นเขาพับครับ แล้วก็วันที่สิบเล่นอยู่หมอชิตสองวันที่สิบเอ็ดรามคำแหงร้อยแปดสิบครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดซื้อบัตรจองตั๋วบ่เป็นครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเพจที่มีคนติดตามล้านกว่าคนในตอนนี้แหละครับนี่เข้ามาเข้าไปมองเข้ามาส่งข้อความนี่แหละครับนี่ซื้อบัตรจองตั๋วเดี๋ยวก็จะมีแอดมินนะครับส่งเบอร์หมายเลขบัญชีให้แล้วก็นะครับเนี่ยท่านก็โอนตามบัญชีร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวแอดมินส่งลิงก์ให้ครับขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ